เอา
มื้อนี้ม้วนสูงไว้มื้อเนี่ย
มื้อเนี่ยบ่ ม้วนสูงไว้นี่อาจจะพอดี นอนสี่เด้อพี่น้อง หน่วยที่สองแล้วเนี่ยกระต่า หน่วยก่อนหั่น หน่วยก่อนคือทรงเตี้ยกว่านี้บ่ฮะ
เตี้ยหน่อยนึง
บ่
เพราะว่าเขา อันนี้เขาสั่งสูง
บ่ สั่งสูงติ สั่งสูงก็จัดให้ตั๊ว
จัดให้มัน เพราะมันหนักได้
เออ จัดไปตั๊ว ยังอีกจักหน่วยบ่น่ะสิได้สานอีกนะ
สองหน่วย
ยังอีกสองหน่วยพุ้นน่ะ
มันนั่งบ่ได้ มันบ่สั่งดอกอันนั้นน่ะ มันสิสานถิ่มไว้
โอ้
ให้มันเบิดไม้
สานไปซะละติ
มาปานนี้ตู้เหินมื้อเนี่ย
แต่ยังได้ มันเพิ่นเอายาบ่มื้อเนี่ย หมอใหญ่มาเด้มื้อเนี่ย
แม่น
หมอใหญ่มาเราต้องไปหาหมอมื้อนี้ หาหมอใหญ่
เราเยี่ยวบ่สะดวกเด้
เออ
หมออาจมาบ่
นายแพทย์มามื้อนี้ ทุกวันอังคารล่ะ นายแพทย์มา ผู้ใดสิไปหาก็ไป บ่ต้องไปบ้านผือ ไปบ้านผือมันไกลเนาะ ไกลแล้วก็เสียเวลาโดนนี่ เบิดมื้อพุ้นนี่
บ่โดนนั่นแหละ
คิวยาว ถ่าอยู่หั่นน่ะ แต่ว่าอันนี้ไปบ่โดนเนี่ย บ่ฮอดเที่ยงเนี่ย แล้วก่อนเที่ยง เพิ่นตรวจตั้งแต่ละอังคารนะ คนไข้นะ ตรวจแต่ก่อนเที่ยง
3-4 โมงนี่แหล้วเรามา
เรามาแล้วนะ
มาแล้วอะ
มาแล้ว มาขี่รถมาหม่องหนึ่ง
เห็นรถเราแล้ว
เออ แล่นกายไปหม่องหนึ่งอะ
แล้วเรามาส่ำนี้
3 โมง 4 โมงนี่ล่ะเรามา
แต่บ้านเฮาบ่หรือไปคำดวงนำบ่
มีแต่บ้านเฮานี่ล่ะ
บ่
เออ มีแต่อนามัยบ้านเฮามันที่มีหมอปริญญามาทุก นายแพทย์มาทุกอันวันอังคาร อนามัยอื่นเป็นอนามัยน้อย บ่มีไปนะ ถามเขาเจ้าว่าบ่ไป มีแต่บ้านเฮานี่ล่ะนายแพทย์ โครงการคลินิก คลินิกหยังก็ คลินิกครอบครัว โครงการคลินิกครอบครัว
อ้าว กูว่าไปหักจังได้
อ้าว
เอาบ่ทันได้เดินนะบ้า ก็ล่วงเลย
จักแล้ว อันนี้ยังบัดเนี่ย ต่อบ่บัดเนี่ย
โอ้ ทั่ว
โอ้ย ฟังแต่เว้าหลายมันเป็นซั่นแหละ
โอ้เนาะ
นี่เอาโลดนี่ดิ มันเป็นหยังคือเว้า ก็ตอกสั่งเจ้าตัวหั่นน่ะ คลินิกครอบครัว
ได้เดินนะ
โครงการคลินิกครอบครัว เขาเจ้าสิตรวจอยู่สถานีอนามัยนี่ฮอดเที่ยง บัดนี้ออกจากเที่ยง หลังจากเที่ยงแล้ว บ่ายโมงแล้ว ไปเยี่ยมบ้านคนไข้บัดนี้ เยี่ยมบ้านคนไข้แต่ละอาทิตย์ แต่ละอังคาร สิไปเยี่ยมบ้านคนไข้ที่ออกจากโรงพยาบาลมาใหม่ๆ คนป่วยนะ ทุกวันอังคารต้องออกเยี่ยมคนไข้ เจ้าบิดยังบ่พอน่ะตู้ เจ้าลืมบิดทางหน้าอีกหั้นน่ะ
ตัวนี้มาขัดนี่
เจ้าบิดให้มันเหลือห้าเส้นซะตั๊วเนาะ เออ เจ้าก็ต่อเส้นนี้บ่ถึง เจ้าก็ต่อตั๊ว ถึงอยู่บ่
เบิ่งก่อน ถึงอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
บิดเนี่ยมันได้ห้าเส้นตลอด เอาเจ้าต่อเส้นใดซั่นน่ะ เจ้าไปหม่องหนึ่งเนี่ย
ต่อเส้นนี้
ต่อเส้นนั้น เจ้าบิดทางหน้านี่อีกเส้นหนึ่งเนี่ย เนี่ย บิดทางหน้านี่อีกเส้นหนึ่งนะ เจ้าลืมบิดเนี่ย บิดเส้นเนี่ย
เส้นนี้ เส้นนี้หลงเส้นออก
ฮะ
มาทับนี้ค่อยจะแม่น
เออ เนี่ย
เออ เนี่ย
โอ้ย เจ้าก็เอาเส้นต่อหั่นมา เจ้าเส้นนี้มันบ่ถึง เออ เจ้าเอาเส้นเจ้าต่อหั่นน่ะมาน่ะ นั่น
บ้า
เจ้าบ่บิดไป เจ้าก็เป็นซั่นตั๊วเนาะ เอาบิดอีกบัดเนี่ย เออ นั่น เอาเส้นต่อมาหันบัดนี้ เออ เส้นนั่นเจ้าต่อแล้วหั่นน่ะ เจ้าตัดถิ่มโลด
มันสิหลง
ตัดถิ่มโลดนะ พับมันไว้มันสิหลง หมอหั่น เว้าพื้นหมอยังบ่แล้ว หมอหั่นเขาเจ้ามาหั่นมันสิมีหลายหมอเด้ เพราะว่าอนามัยบ้านเฮามันขนาดใหญ่เนาะ
เป็นอันพยาบาล
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพคือกันล่ะ แต่ว่าอันหมอบ้านเฮานี่มันสิมีหมอแผนไทยอยู่ หมอฟัน หมอแผนไทย ที่มีประจำนะ หมอเอ็น หมอหยัง
แผนไทย
เออ แพทย์แผนไทยนะ บัดนี้สิมาจาก มื้อมาจากอำเภอนี่สิมีหลายหมอเด้บัดนี้ มาหลายอย่าง กายภาพก็มา อันหมอแผนไทยก็มาอีกผู้หนึ่งเด้ แล้วก็หมอหยังเด้มานะ หลายอย่างหมออยู่ดิ มีเภสัชกรมา
เขาบอกผลเขานวดแล้วเดี๋ยวนี้ เขามานำ มันเผื่อมานำ
เออ มีเภสัชกรมา มีหยังแด่หลายตั๊ว เต็มรถตู้หนึ่งหั่นละเขาเจ้ามานะ ดีตั๊ว คันไข้เจ็บป่วยส่ำใดส่ำหนึ่ง คันเป็นคนไข้นอกบ่ได้นอนโรงพยาบาลนี่ เฮาก็บ่ได้ไปบ้านผือยาก เฮาก็ไปใช้บริการนี่ รักษาอยู่นี่ แต่ว่าคันเฮาป่วยหนักเป็นคนไข้ในก็ เขาเจ้าก็ส่งเฮาไปบ้านผือคือเก่าหั่นล่ะหวา ไปนอนบ้านผือ
ถ้ามันหนักก็ไปนอนบ้านผือ
เออ
มันยาอยู่พุ้นมันครบ
แต่ว่าอยู่นี่มันสิบ่ได้นอนนะ มันบ่ให้มีคนไข้ บ่มีคนไข้ในซั่นเอาไป ดีอยู่
ไข้ส่ำใดส่ำหนึ่งก็นอนอยู่หั่น
เออ นอนชั่วคราว
นอนชั่วคราว พักฟื้น
เออ นอนชั่วคราวแล้วก็ไป ออก ข้อยก็ไปนอนอยู่เคิ่งมื้อพุ้นตั๊ว ข้อยก็ได้ชุดหนึ่งอะ
อยู่หั่นน่ะ
หมอว่านอนเบิ่งอาการซะก่อนว่าซั่น ห้วย ตั้งแต่ 4 โมงเช้าก็บ่ายพุ้นแล้วล่ะ มันบ่าย 2 บ่าย 3 พุ้นแล้ว จนหมอไปเยี่ยมบ้านมาพุ้นแล้ว จึงค่อยได้ออก หมอเพิ่นไปเยี่ยมบ้านคนไข้บ้านในบ้านนะ เพิ่นไปเยี่ยมคนไข้ตามบ้านนะ มาจั่งค่อย เพิ่นจั่งค่อยมาให้ข้อยออก เจ้าบิดสูงว่าแท้แนวบ่ หน่วยแนวบ่
เออ บิดสูงไว้ มาที่มาจอดพอดีหั่นนะ
เอาลองดู โอ้ ตอกสั่งทีมันก็ม้วนงามเลยเว้ย โอ้ แตงหอมนี่ให้หยังน้อ แตงหอมนี่
ให้เขาบ่เข้าใจมันกันแม่น
แตงหอม หลานข้อยก็ทรงบ่อยากสำบายปานใด มื้อนี้อยากเป็นหวัดไอตุ่มๆ หั่ง น้องไปโรงเรียนแล้วก็เลยเอาน้องไปนำหั่นน่ะ เลยอยาก น้องบ่อยากไป คันเอื้อยบ่ไปนะ ก็เลยได้ไปนำกันทั้งสองมื้อนี้โรงเรียนนะ น้องไปแล้วบ่ลงรถ
น้องอะ
เออ แม่เลยพาคืนมาฮับเอาเอื้อยไป ปู่ไปส่ง น้องบ่อยากลงรถ บ่มีคู่อะ ปานนั้นปู่ไปส่งก็ยังอยากไห้อีกอยู่ น้องน่ะ อันครูเลยมาอุ้มเอา ที่คิดอย่างหนึ่งว่าสิเอาบ่เอาไป มื้อนี้มันโตฮ้อน มันบ่แม่นโตฮ้อนดอก มันเป็นหวัด
เป็นไอไม่ถูก
เป็นไอ เป็นไอหวัด ไอทรงไอแตกๆ หั่นนะ ก็บ่อยากเอาลูกไปดอก สิไปซื้อยามาไว้ให้อยู่มื้อแลง กินยา เลิกเรียน
ตู้หมายก็ไปหาหมอพุ้นแหละ
ไปหาหมอว่าตู้หมาย ลาวไปเอายาเด้มื้อนี้ มื้อนี้คนไปเอายาเด้ แต่ว่าข่อยแท้ อันเดือนธันวาพุ้นข่อยนะ แต่กี้ข่อยก็ไปเอาเดือนนี้ละ แต่ว่าช่วงอัน กว่าสิได้ย้ายใหม่หั่น ช่วงเอาผลไปตรวจ ไปตรวจเลือด
วันที่ 21 พฤศจิกายนนี่ล่ะ สิได้ไป
เอาผลไปตรวจเลือด ไปตรวจเลือด ผลออกมาช้าก็เลย มาบ่ทันหมู่ก็เลยได้เลื่อนข่อยนะ เป็นเดือนหน้าบัดนี้ เป็นเดือนธันวา
เดินสี่ พับสี่เส้น เส้นหลัง เส้นห้าเดิน มันก็เป็นตาเบิ่งงาม พันอดรอดดีเนาะ
ม้วนกระต่าหน่วยที่สองเด้อพี่น้อง หน่วยที่แรกแล้วไปแล้ว
ขายไปแล้วบ่
ขายแล้วบ่
ขายแล้วดิ
ว้าย มันไปมาเอา
อีแต่
โอ้ แต่ จะว่าข่อยว่าข่อยเหลียวหาคือบ่เห็นว่าดิ
เมียว่าคำ
สาวเซาดอยว่ะ
สาวเซาดอยมาเอา
ขายเท่าไหร่นะ
100
100 บ่
ผู้ไปวันเราขาย 80
บ่ 100 ก็พอซื้อ ผู้ซื้อก็ได้ สวมสิแล้วเนาะ บ่แม่น
หน่วยนี้แห้งแข็งคักนะกู
หน่วยนี้บ่
แข็ง
เออ มันไผในหน่วยนี้สิมาเอา
ลูกบักเนตร พี่น้อย
กระต่าเก็บเห็ดกระต่าพายพี่น้อง นี่ละม้วนกระต่าก็เลย อันนี้นอนสี่ นอนสี่นี่บิดห้าเส้น
เป็นห้า สามหลัง
บิดเส้นนี้มาแล้วก็เอาเส้นนั้นขึ้นไป เพิ่นหักซะก่อน เพราะว่าเวลาขัดเราบ่ได้หักใหม่ เราลองตามเส้นทางหน้านั่น เอาลงนั่น แนบหลังแล้วก็ขัดเข้าไป แล้วก็บิดเส้นใหม่อีก บิดเส้นใหม่ขับไว้ แล้วก็มาเดินไป นี่แหละ ม้วนกระต่า บ่ยาก ม้วนกระต่า บิดเส้นทางหน้าไว้ อันนี้ แต่ว่าอย่าลืมบิดเส้นหน้า ให้มันได้ห้าเส้นอยู่ตลอด
ไปบ่ได้ดอกคันนั้น
มันสิไปบ่ถืกดอก มันสิไปลงฮูเก่ากัน คันเฮาบ่บิดเส้นหน้า คือจั่งหว่างหนึ่งแล้วเพิ่นง่าๆ ง่าๆ อยู่หั่นน่ะ คันแม่นตอกซั่งห่างหั่นบ่ถึงเลยนะ
แม่นอี
ได้หักน้อยเดียว ตอกซั่งมันถี่
บ่ได้หักหรอกนะ
พอดีเลยแม่นบ่ นี่ เอา นี่ละ ม้วนกระต่าเด้อพี่น้องเด้อ ม้วนกระต่า นะ สำหรับคลิปนี้ก็ให้เบิ่งส่ำนี้ซะก่อน คลิปต่อไปว่ากันใหม่ สวัสดีครับ